ครับ สวัสดีครับ ยามเช้าครับ นี่ก็มายามเบ็ดแหละครับ มายามเบ็ดอยู่ซีเด้อครับ เบ็ดคันครับ นี่ มื้อนี้เอาเหยื่อฮวกมาลองเบิ่ง 10 กว่าหลังครับ ว่าสิหมานบ่ครับ มันปลากดสิกินเบ็ดบ่มื้อนี้ มื้อนี้น้ำซีก็ขึ้นแฮงอยู่ครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ มื้อนี้ใส่สองอย่างครับ ใส่เบ็ดคัน ใส่เหยื่อปูนำครับ อยู่หนองครับ มายามเบ็ด เหยื่อฮวกอยู่ซีก่อนครับ พาพี่น้องไปลุ้นเบิ่งครับ กู้หนึ่งหลังแล้วครับ บ่ถืก โอ้ น้ำซีขึ้นแฮงเด้อครับ โอ้ นะครับ เนี่ยไปข้างหน้านี่ ปลาหยังน้อนี่ครับ ถืกเบ็ดแล้ว เห็นดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ครับ เบ็ดคันยาวมัน ปลาหยังน้อนี่ เหยื่อฮวกครับ ได้แต่ปลากดเลยครับ ปลาหยังนะครับ เป็นหมายแรกครับ โอ้ นี่ครับ ปลาเสี่ยมครับ ปลาเสี่ยม บ่แม่นปลากดตัวนี้ พอแต่ว่ามันดิ้นจังซี่นะครับ ปลาเสี่ยมครับ โอ้ ว่าแต่ปลากดไง มื้อนี้คุยหน่อยมากครับ หาพายแยงก็บ่เห็นครับ หลังที่สองนี่บ่ถืก โอ้ น้ำซีขึ้นแฮงครับ มันครับ ใส่เบ็ด คันเบ็ดต่ำๆ นี่เกือบสิท่วมคันเบ็ด นี่ก็ขาดปากแล้วนี่ครับ มันเบิ่งมันเกี่ยวครับ บ่อยู่ มืดจักหน่อยนะครับพี่น้อง ไหนเนาะ ถ้าปีคือบ่เห็นเนาะ เงียบแท้ โอ้ ถืกอยู่ต้นพี่น้อง ฮะ มีปลาถืกว่าถืกปลาขี้เหียครับ ปลาขี้เหียน้อย น้อยก็น้อยแฮงโพดครับ นี่ครับ ถืกปลาขี้เหียนะ ว่าน้อยแฮงโพด ปล่อยมันขึ้นไป หมดถืกต้น ขาดปากแล้วครับ เห็น มันคันเบ็ด มันเปียกแล้วครับ ครับ มายามเบ็ดเหยื่อฮวกก็บ่หมานเนาะครับ ใส่ปลาเสี่ยมน้อยตัวหนึ่งครับ กับปลาขี้เหีย ครับ มายามเบ็ดเหยื่อฮวกครับ ก็บ่หมานเนาะครับ มันใส่เบ็ด 10 กว่าหลังเนี่ยครับ สิหมานเหยื่อ สิหมานปลานั่นครับ ปลาเสี่ยมกับปลาขี้เหียตัวหนึ่งครับ น้อยๆ ครับ ปลาน้ำขึ้นหลายครับ ขึ้นแฮง ปลาบ่กินเบ็ด ก็สิพาพี่น้องไปลุ้นเบิ่ง ใส่เบ็ดอยู่หนองครับ เหยื่อกะปูครับ พาพี่น้องไปเบิ่งต่อเลยครับพี่น้อง มายามเบ็ดคันครับ เบ็ดใส่เหยื่อกะปูครับ มาลองเบิ่งครับ ก็บ่หลายคันปานใดดอกครับ ประมาณ 20 คันประมาณนี้แหละครับ ใส่อยู่กุดครับ พาพี่น้องไปเบิ่งเลยครับพี่น้อง ปลาสิกินเหยื่อกะปูบ่ยามนี่ครับพี่น้อง นุยกระดามเด้อไงเนี่ยครับ นุยกระดาม กระดามก็คือกะปูครับ เหยื่อกะปู เหยื่อปูก็คือนุยกระดาม ธรรมดาก็ยามนี้ก็บ่ค่อยกินเหยื่อปูแล้วครับ ก็อยากมาลองเบิ่งครับ นี่ก็หลังแรกก็บ่เห็นได้เลยครับ บ่ได้ครับ โอ้ มื้อนี้ก็ใส่เบ็ดซี่นำ ก็บ่ถืกครับ น้ำขึ้น หลังแรกประมาณครับ ใส่ถืกเด้อ ถือด้วยครับพี่น้องนี่ นี่ โอ้ตายครับพี่น้อง ผมใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับยามเว้นครับ ผมก็บ่ได้มายามครับเว้นครับไป แต่อยากกับงานอยู่ เลยไปใส่เบ็ด เหยื่อฮวกอยู่ซี่ครับน้ำขึ้นเขื่อนก็แวบ น้ำขึ้นแห้งครับเลยบ่ได้ครับอยู่ซี่ครับ นี่ครับ ตัวแรกครับโอ้งามๆเลยครับตัวงามๆอยู่ครับ บ่ได้มายามกลางเว้นเลยครับพี่น้อง โอ้บ่ได้เอาหยังมาใส่ปลาอู้ครับ อู้นี่ๆๆหลังนี่ ดินยุบๆอยู่ครับ ครับลุ้นเบิ่งตัวใหญ่ตัวน้อยครับอู้ ครับ ดินอยู่ จอบเบิ่งกันหน่อยก่อนครับ ไอ้ตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวงามๆอยู่ครับ ครับ นี่ ก็ได้แล้วอีกหนึ่งตัวครับพี่น้อง สองตัวแหละครับตัวงามๆอยู่ โอ้ มดแดงกัด โอ้ไปนั่งถึกห้างมดแดงครับ ครับ โอ้มดแดงหลาย ตัวที่สองนะครับ ใส่เบ็ดน้อยบ่ได้เอาถุงยามมาครับนะ ไอ้หูลืมถุงยามครับ ก็ได้สองตัวแล้วครับ แต่ปลางามๆอยู่ พี่น้องมาลุ้นต่ออีกครับ หลังอยู่นี่ก็บ่ถึกเนาะ อันนี้บ่ถึก อู้หลังนี้ก็เฮ้ยเบิ่งมันเกี่ยวครับ อยู่บ่น้อแม่นขาดปากแล้วครับ บ่เห็นดิ้น บ่ได้มายามยามเว็นนี่โอ้เสียหายเลยครับ มันเกี่ยวจน ขาดปากไว้แล้วนี่ครับ เสียดายครับนี่พี่น้อง เกี่ยวจน เสียดายเนาะ ตัวใหญ่เลยเด้อเกี่ยวขนาดนี้แหละครับ มื้อนี้ก็เอาเหยื่อปูมาลองเบิ่งครับ ก็บ่ได้ใส่หลายหลังดอกครับ 10 กว่าหลังนี่แหละ 10 ให้ 20 ประมาณนี้แหละครับก็บ่ได้นับเบ็ดดอก โอ้ บ่อยู่ให้ครับเนาะ ขัดปากไปแล้ว เกี่ยวคักอีหลีแม่นตัวใหญ่เลยครับเกี่ยวขนาดนี้แหละ ครับยามเบ็ดกันแล้วล่ะครับนี่ ขัดปากหลายโพดครับพี่น้องก็ได้มายามเบิ่งกลางเว็นครับ ก็ได้ สองโตครับ นี่ครับพี่น้อง สองโตงามๆอยู่ครับ ตอนนี้ก็พอปนอยู่ครับ ก็ยังดีกว่า กลับไปบ้านซื่อๆอยู่ครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ขอ พี่น้องติดตามเบิ่ง คลิปใหม่ๆต่อไปเด้อครับมีคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งไปอีก ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อครับก่อนที่ขอลาขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้นำแน่เด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อขอให้รวยรวยครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ